สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพบกับช่องมุกกี้นะคะ วันนี้มุกกี้จะพามาดู ruby นะคะ This is uh, original ruby นะคะ โอ้โอ้ นะคะ ก็คือเอ่อเป็น original ruby นะคะ ก็คือทับทิมสยามนะคะ สองเม็ดข้างล่างนี้นะคะ ส่วนเม็ดข้างบนนี้จะเป็น อ๋อ น่าจะเป็นของ ไม่แน่ใจ ว่าพม่าหรือเปล่า บลูมานะคะ พม่านะคะ เม็ดหัวใจสีแดงนะคะ พม่านะคะ เห็นไหมคะ ลาย ส่วนเอาสองสองเม็ดข้างล่างนี้เป็น original นะคะ ทับทิมสยามนะคะ เดี๋ยวอ่าพรุ่งนี้นะคะ เราจะ มาทำการทดสอบขนาดกันนะคะ เม็ดนี้นะคะจะ ใสๆหน่อย นี่ก็คือเป็นของเก่าเก็บมานานประมาณนี้นะคะ เป็นรุ่นสู่รุ่นนะคะ ก็จะนานมากแล้วนะคะ